ตอนนี้นะครับเราก็ชาร์จแบตมือถือ realme จี ที นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น GT Neo 2 นะครับ ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยสายชาร์จยังคาอยู่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แบบ Daily หนึ่ง วันกับมือถือเครื่องนี้กันครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะออกมาถ่ายรูปเกี่ยวกับมือถือตัวนี้ เป็นเวลาช่วง เจ็ดโมงอ่าสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมทดสอบโดยการถ่ายกล้องหน้าโดยที่เราไม่ได้เปิดระบบกันสั่นแต่อย่างใดเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะสะเทือนในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเปิดการสั่นแล้วจะเป็นอย่างไรกันครับ อันนี้คือกล้องหน้าเปิดกันสั่นนะครับ ผมขับรถ ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ภาพสั่นน้อยลงแต่ครอปเข้ามาที่หน้าเรามากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้นะครับ สังเกตให้ดีว่าตัวของภาพอย่างที่บอกคือครอปอยู่แล้ว แล้วก็สั่นจะน้อยลงนะครับ น้อยลงประมาณหนึ่งเพราะว่ามันใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของกล้องหน้านั้น มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ แต่ว่าโหมดหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้นั่นก็คือเรื่องของการสลับไปมาระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ซึ่งในตัว realme GT Neo สอง ยังคงทำไม่ได้ครับ ครับผมตอนนี้เราก็ขอแวะมาที่ ปตท.แถวบ้านผมนะครับวิภาวดีตรง หอการค้าไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้ออาหารกันแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับกล้องหลังนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้สั่งอาหารเรียบร้อยเราจะมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ เรื่องคือเรื่องของมุมกว้างนะครับ คือมันสามารถที่จะเก็บมุมกว้างได้หมดเลย และที่นี่แหละคนถามว่าเออมันซูมได้ไหม ถ้าจากมุมกว้างเนี่ยซูมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นเลนส์ปกติมันซูมได้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือเลนส์ปกติของ realme GT Neo สอง นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง เท่านะครับ สอง เท่า มันสามารถกดได้ถึง ห้า เท่า และก็ลากไปได้นะครับ ถึง สิบ เท่า มันจะเห็นคำว่า Max Muffin ค่อนข้างชัดเจน แต่มันก็จะมีแตกๆอยู่บ้าง เป็นเรื่องปกติของมันครับ ตอนนี้เราออกเดินทางกันนะครับ ก็จะเป็นโหมดของกล้องหลังแบบปกติก่อนนะครับ คือผมยังไม่ขับรถเร็วหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ คือกล้องนั้นค่อนข้างละเอียดจับได้ถึงตัว Head Up Display เลยนะฮะ ก็มีจุดเด่นของมันก็ประมาณนี้ ทีนี้คือหลายคนอยากรู้ว่า เฮ้ย ระบบถ้าเทียบกับไม่ได้เปิดกันสั่นจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ คุณจะเห็นภาพมันค่อนข้างที่จะมีการสั่นๆอยู่บ้างนะฮะ ต่อให้ถนนเรียบยังไง มันก็จะมีการสั่นเกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่ามือถือของเราเปิดระบบการสั่นแล้วจะเป็นอย่างไรกันนะครับ ระบบการสั่นของ realme GT Neo สอง มีทั้งหมด สอง ระบบนะครับ อันนี้คือระบบที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นโปรนะครับ ก็คือจะใช้ frame rate สูงในการมาช่วยลดหย่อนในการทำให้ระบบการสั่นนั้นนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาคนถือเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยตัดมาให้คุณดูกันต่อนะครับ ต่อไปเราไปดูเป็นรูปแบบของอ่าเป็นเรียกว่า Max ละกัน Max ก็คือมุมกว้างเลยนะฮะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ส่วนอันนี้ก็คือการสั่นแบบ Max นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะที่เราจะได้มุมกว้างมากขึ้น ก็คือเก็บเกือบทั้งคอนโซลตรงคนขับเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าอ่าการสั่นนั้นมันทำได้ดีระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับในมุมกว้างปกติคือตัวนี้การสั่นมันจะนิ่งกว่านั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะฮะ เช่นปั๊มนะฮะ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ที่เราได้ใช้ก็คือเหลืออยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าเอามือถือรุ่นนี้ไปทดลองเล่นเกมทดลองถ่ายภาพ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่ของมันตอนนี้เหลืออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อของผมนั้นก็เป็นแบบมาตรฐานปกติทั่วไปก็คือมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี แล้วก็มีเล่นเกมมีอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเล่นเกมนี้ผมไม่ได้เปิดโหมด จี ที นะ ผมเปิดโหมดธรรมดา ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้แบตเตอรี่นั้นเหลือเยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสรุปแล้วมือถือรุ่นนี้มันจะ จบ อย่างไรใน Vlog อันนี้ครับ เห็นไปทั้งหมดนะครับกับมือถือตัวนี้ในการใช้งานหนึ่งวันของผมนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการอัดเล่นเกมกัน เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพเพิ่มนิดหน่อย ก็พูดเลยว่า realme GT Neo 2 นะครับ มีแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึดใช้ได้เลย ขนาดอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับระบบชาร์จที่ค่อนข้างรวดเร็วใช้ได้เลยทีเดียว นี่เป็นเพียงแค่ การพรีวิวนะครับ ก็คือ Hand on แบบ หนึ่ง วันเต็มๆกับการใช้มือถือเครื่องนี้ในการทำอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่รีวิวจริงนั้นจะคลอดเมื่อไหร่นั้น พูดเลยว่าไม่เกินที่หลายคนรอคอยแน่นอนครับว่ามือถือรุ่นนี้กับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ วงเล็บโปรโมชั่นนะ แต่ถ้าราคาจริงคือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั้น จะมีความคุ้มค่าแค่ไหน และเมื่อเทียบเทียบกับค่ายกันเองอย่างเช่น realme จี ที Master Edition ที่ตอนนี้คาดว่าเดี๋ยวก็ต้องมีแคมเปญในการปรับราคาลงนิดหน่อย มันจะแตกต่างกันแค่ไหน พบกันในเร็วๆนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ